รีวิวนะฮะ 3001 ที่สวนอำเภอคำตะกร้านะครับผม ดูใกล้ๆให้ดูท่อน้ำยาง โอ้ยท่อน้ำยางนะ 3-4 ชั้น 5 ชั้น โอ้ย อันนี้มีดที่สองนั่น จริงๆไม่เป็นมีดหรอก มาขออนุญาตให้กรีดให้ดูหน่อยเพราะว่าฝนกำลังมาดูเมฆข้างบน ยางถอดยอดนะฮะน้ำหมักสูตร2ของจานต้นเนี่ย ใช้ไปเนี่ยถอดยอดอะ ถอดตลอดถอดทั้งปี พ่นไปทาไปนะ ดู สูงหน่อยตรงเนี้ย ให้ดูใกล้ๆก็ได้นะ ไหลตามมีดเลยนะครับ ท่อน้ำยางโคตรเยอะเลยถ้าดูใกล้ๆ 3-4 แถวนะมั้งนะ โอ้มีดที่สองครับ ดูตึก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 เข้มข้นเลยนะ ถ้าไม่เข้มข้นนะมันจะไม่เป็นอย่างนี้ การหยดลักษณะการหยดมัน มีดที่สองถ้วยลิตรครึ่ง โอ้ บำรุงดี
ไปดู251จากต้นบ่อาจารย์
ไปดู251นะ โอ้
ไอ้ขีดดูจากต้นเนาะ
ไปกรีดดูสักต้น
ต้นนี้กับป่วยผม
ต้นนี้ป่วยกำลังรักษาอยู่นะครับรักษา
ทาไว้แล้ว ขูดทา
ขูดๆแล้วก็ ทาด้วยน้ำหมักหรือพ่นนะจริงๆพ่นดีกว่านะประหยัดแล้วก็ทั่วถึงกว่า น้ำหมักสูตร2ของจานต้นนะครับ ติดตามติดนะฮะสวน มันอยู่ที่เราบำรุงนะฮะ FC บอกได้เลย ทั้งทางดินแล้วก็ทางลำต้นนะฮะ ทางดินก็เหมือนคนเรากินอาหารนะฮะ เราก็ต้องกินข้าวกินปลานะครับ ทางลำต้นก็เหมือนเรากินวิตามินนะฮะเราต้องเสริมวิตามินแก่ตัวไปเหมือนคนแก่เราขาดวิตามินฮะขาดจุลินทรีย์ ก็ต้องเติมด้วยน้ำหมักสูตร2ของจานต้นนะฮะ มันเสริมประสิทธิภาพกันครับ ขาดทางหนึ่งทางใดไม่ได้หรอกครับถ้ายางแก่ตัวไป ใส่แต่ทางเดียวมันก็ไม่ไหวอันนี้251บ่
251ครับ
ลองดู
แค่ยืนก็ได้ บังบ่บังเนาะดูท่อน้ำยางเนาะ
ในการ ดูท่อน้ำยาง
ท่อน้ำยางเขาออกมาข้างนอกอะไรตึง
เอา มันบางบ่คือเด็ดออกมาข้างนอกบาดไหล
ท่อมันเยอะครับ ท่อน้ำยางมันเยอะมาก แต่มันก็มาถึงกับว่าไหลลิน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 เนาะ
นี่แหละคือสุดยอดเราใหญ่เป็นก้อนไงข้น
เขาข้น ครับ
คือน้ำเลี้ยงเป็นไงแทบจะไม่มีเลยใช่ไหมใช้น้ำหมักสูตร2ของจานต้น
แม่นครับ ปกติเขาข้นอยู่แล้วมาเจอน้ำมาข้นเขาอีก
ข้นจนต้องร้องขอชีวิต เหนียวเหลือเกิน
อันนี้กรีดมื้อเช้า
โอ้ กรีดไปแล้วบัดนี้
กรีดขึ้นไปเมื่อกี้เขาเข้ามา
โอ้ ยาวมานี่เนาะ ครับ ไปรีวิวมาแล้ว ทางเทิง ทางหน้า ทางหน้าไปรีวิวทางพุ้นแล้ว กรีดมื้อเช้ามีดนึงบัดเนี่ยตัวเนี้ย
นี่ครับ
ป๊อด หนึ่งมีด เบิ่งนะพุ้นนะ ยางบ่ได้เด้นี่ โอ้ย พุ้นนะ
แต่เขาจะแข็งมาก มีดเดียวก็แข็งได้เรื่องอะอาจารย์
สำพอสองมีดจังขายได้
ครับ ถ้าถิ่มไว้ 3 คืนเขาจะแข็งแบบ ถ้าข้ามไป 3 คืนน่ะ ขายได้เลย
251 นี่สุดยอด
นี่เขาก็มีปัญหา
ก่อนหน้านี้นะ
ครับ
ต้องรักษาไปนะครับ
ระเบิด
เหมือนจะเป็นเชื้อรานะ ก่อนหน้านี้
ราชมพูไหม
ดีแล้วใช้น้ำหมักสูตร 2 จานต้น ไม่มีราเลย แน่นอน ไม่ได้ยาฆ่าเชื้อรานะ แต่
ครับ
มันแข็งแรงแล้วราก็ไม่เข้า
ยุงมาแล้ว
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ FC